สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้เรียกว่ามีเป็นเรื่องที่แบบ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ เรื่องราวนะที่แบบออกแนวสะเทือนใจนิดนึงนะคะเป็นเรื่องราวของนะคะที่พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะต้องคอยระวังเลย
น่ากลัวนะ อืม
ก็คือเรื่องราวของการลักพาตัวเด็กนั่นเองคุณผู้ชมนะ
เขาลักไปทำไมอ่ะ
ก็แล้วแต่ไงหลากหลายสาเหตุเมื่อก่อนเคยได้ยินนะพ่อแม่เคยบอกไว้ว่าระวังรถตู้ไว้ให้ดีอย่าไปอยู่ใกล้เขาเมื่อก่อนเขามีฮิตที่แบบอะไรอะ
<laughs> เหรอ อ่า
ลากเด็กขึ้นรถตู้กันเลยทีเดียวใช่นะคะอ่ะก็บอกว่าปัจจุบันนะคะมีหนึ่งในภัยที่สร้างอันตรายและความหวาดกลัวนะคะให้แก่ผู้คนโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อแม่นั่นก็คือการลักพาตัวเด็กนั่นเองนะคะ
ลากขึ้นรถตู้อย่างเงี้ยเหรอ อืม
ซึ่งนับวันนะคะเราก็จะยิ่งได้ยินข่าวนี้กันอยู่บ่อยๆเลยดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองนะก็ควรระวังดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็มี สถานที่เสี่ยงต่อการที่เด็กถูกลักพาตัวมาแนะนำไม่ใช่มาแนะนำมาแจ้งกันให้ทราบนะคะ
อืม อืม
ซึ่ง อันที่หนึ่งเลยคือบ้านของเรานี่เองค่ะคุณผู้ชม
เขาจะเข้ามาลักได้ยังไง
อ่ะ อาจจะสงสัยว่าเข้ามาลักได้ไงเขาบอกว่า ไม่นานเป็นไปได้นะคะจากเหตุการณ์ลักพาตัวที่เป็นเด็กส่วนใหญ่นะมักจะเกิดที่บ้านของตัวเองค่ะซึ่งตรงนี้มักจะเกิดในบืริเวณชุมชนต่างจังหวัดหรือว่าบ้านที่ไม่มีแบบรอบรั้วแบบ
อ ม รู้ละ
ชีตอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเราเป็นแบบว่าพอเราเห็นว่าลูกเราหรือหลานเราอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ไว้ใจไง
อืม อืม ถูกต้อง
คือเหมือนปล่อยให้เล่นอยู่หน้าบ้านอย่างงี้ใช่ไหมคุณนุ้งนิก
ถูกต้องเลย
เล่นอยู่บริเวณใกล้ๆบ้านหน้าบ้านเราอะไรอย่างนี้แหละเออ
อ่ะ แล้วก็จะบอกคุณผู้ชมนะคือเนี่ยเคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันเขาบอกว่าเด็กที่ไปขอทาน เด็กไปขอทานเขาแบบเหมือนหนีออกมาได้แล้วเขาก็มาสัมภาษณ์ว่าแบบ
อืม
ไปเจอไปหนีออกมาอะไรยังไงเขาบอกว่าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า เขาโดนจับไป
เขาอยู่ในบ้านเขาอยู่ในบ้านเป็นทาน
เออ บ้านเขาเอง
บ้านเขาเอง
เออ
แล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าก็แบบมีเหมือนมีคนแปลกหน้ามาคุยกับแม่เขานั่นนู่นนี่คุยขายของหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า
แล้วก็มีคนลักพาตัวเขาออกมา
อีแม่นี่โง่นะ
คือเราไม่รู้ว่า
<laughs> ไม่คือยังไงอ่ะ
ด้วยบางทีอาจจะเป็นด้วยความสนิทสนมอาจจะเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่กันไป
ทำกันเป็นทีมเงี้ยเหรอ คนนึงดึงความสนใจคุยกับแม่อีกคนนึงเอาลูกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง ใช่ชีวิตเขาเศร้ามากเลยนะเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่จริงๆเขาคือใครแล้วก็ไม่เจออย่างเงี้ย
ไม่แล้วแบบเด็กเด็กพวกนี้บางคนแบบถูกเอาไปขายแรงงานนะเออแบบว่า ทำให้เป็นขอทานก็มีหลายอย่างเออน่ากลัว
ใช่เยอะมากนะคะ อ่ะนอกจากบ้านแล้วนะคะสถานที่ที่2ที่ต้องระวังนะคะก็คือห้างสรรพสินค้านะคะ
ค่ะ เอออันนี้ค่อยค่อยค่อยแบบค่อยนึกภาพออกหน่อยเออ
นะค่อยเจอ มีคนเยอะหน่อย
คนมันเยอะแล้วบางทีเด็กๆเนี่ยนะคะเราพาเขาไปตามห้างเนี่ยเขาก็เดินไปดูของเล่นหรือเดินไปดูในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาสนใจแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกๆเดินอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวก็เดินกลับมาอย่างนี้ไงเออ
นะคะ ถูกต้อง อืม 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 หรือว่าเป็นสถานที่ที่คนเยอะๆเลยนะคะเช่นงานวัดตลาดอะไรพวกนี้นะคะ
ต ลาด เออสวนสนุกอืม
ก็บางทีอาจจะเป็นการพลัดหลง ก็เหมือนกันนะคะพลัดหลงจากพ่อจากแม่อะไรเนาะที่เราเห็นมีประกาศบ่อยๆว่ามาน้องคนนั้นคนนี้เจอที่ใส่เสื้อสีนั่นนี่ยังไงพ่อแม่ผู้ปกครองต้องคอยดูแลกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปอ่ะข้อที่3เขาบอกว่า
เออ อืม ใช่ อืม ค่ะ
สวนสาธารณะค่ะคุณผู้ชมนะคะถือืว่าเป็นจุดเสี่ยงต่อการที่เด็กจะถูกลักพาตัวได้ง่ายแห่งหนึ่งนะคะเนื่องจากสวนสาธารณะค่ะจะเป็นแหล่งนะคะพักผ่อนหย่อนใจนะคะซึ่งจะมีพวกเครื่องเล่นที่จูงใจเด็กเขาเรียกพวกสนามเด็กเล่นอะไรพวกนี้นะคะซึ่งพ่อแม่ก็จะแบบปล่อยให้ลูกไปวิ่งเล่นถูกต้องอ่ะลูกก็ไปเล่นนะคะอะไรอย่างนี้
อ ม ค่ะ อืม อ่าค่ะ พักผ่อนคุณพ่อคุณแม่ก็พักผ่อนไง แม่ก็สบายใจนางก็เดินชมนกชมไม้นะลูกหาย
นะคะถูกต้อง
เออ
นะคะแบบอย่าปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพังนะอย่างน้อยนะก็ต้องแบบว่าดูแลลูกนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืมบางคนเนี่ยรู้แบบบางคนเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรเลินเล่อนะ
อืม อืม
คือเหมือนแบบว่ามีเด็กเล็กไปกับพี่เป็นเด็กโต
อืม อืมก็ให้เด็ก
หายคู่จ้า อย่างเงี้ย
<laughs> ให้พี่ดู
เออแม่ก็บอกว่าดูน้องนะลูก
เออ
ไปด้วยกันนะ
นะคะ
เออ
นอกจากสถานที่นะคะยังมีสถานที่ที่ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงต่อการลักพาตัว
ค่ะ
อื่นๆอีกก็คือเช่นสถานีรถไฟนะคะสถานีรถไฟฟ้านะคะสถานีรถประจำทางนะคะโรงพยาบาลโรงพยาบาลเราได้ยินบ่อยนะที่แบบ
อืม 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 เออ
ขโมยเด็กทารกอะ
เอาฉันไปทำไมวะแล้วฉันจะกินอะไรอ่ะคือแบบ
ที่แบบเพิ่งเกิดอะ ไม่คือแบบประเด็นคือนึกถึงพ่อแม่ที่เขาอุตส่าห์แบบ เขาเรียกฟูมฟักเลี้ยงดูตั้งแต่อยู่ในท้อง
ไม่บางคนเขาแบบว่าขโมยไปเลี้ยงเป็นคนใช้ตั้งแต่เด็กเลยอย่างเงี้ย
ก็นั่นไงสลับเปลี่ยนลูกไงโอ๊ยน่าสงสารจังเลยอะนะหรือว่าบริเวณใกล้เคียงของโรงเรียนเด็กก็เหมือนกันนะคะ
แล้วเปลี่ยนลูกทำไมวะ อืม
อ่ะต่อไปนะคะเราจะไปดูว่าลักษณะนะคะของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใครกันบ้าง
ให้ระวังคนพวกนี้อืม
ถูกต้องนะคะหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดนะคะโดยส่วนใหญ่ค่ะผู้ก่อเหตุนะคะมักจะเป็นคนที่เด็กรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ
อ๋อไม่งั้นเด็กมันจะไม่ยอมไปไงเออ
ถูกต้อง เช่นพี่เลี้ยงเด็กนะคะหรือว่าคนที่อยู่ใกล้บ้านหรืออยู่ในชุมชนเดียวกันนะคะ
พี่เลี้ยงผู้หญิงอย่างเงี้ยไปแบบว่าบอกแฟนเงี้ยหรอให้แฟนพาเพื่อนมาลักพาตัวน้องเงี้ยหรอ
อืม อืม เอาเลยจัดการเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ดูละครมากไปปะวะ
<laughs> นะคะเพราะว่าความที่แบบความคุ้นเคยความสนิทสนมเนาะต่อแบบว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยเด็กก็อาจจะถูกล่อลวงได้ง่ายชักชวนได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่มักจะสอนอยู่แล้วว่าอย่าไปกับคนแปลกหน้านะลูกใครชวนไปไหนอย่าไปนะลูกแต่นี่เป็นพี่เลี้ยงไง
อืม อืม อืมใกล้ตัวเลย
ไปเลยเออนะคะ
นะคะไปซื้อหนมนะอะไรอย่างงี้
เออบางทีเอาลูกไปด้วยเอาทองไปด้วยในบ้าน
เออ <laughs> ไปหมดเลย
ไปคู่เออ
นะคะอ่ะข้อที่2นะคะเป็นพวกของแก๊งมิจฉาชีพค่ะคุณผู้ชมนะคะซึ่งพวกนี้ค่ะจะก่อเหตุนะคะคนเดียวหรือว่าทำเป็นแก๊งก็มีหลากหลายเหมือนกันนะคะโดยพวกนี้ค่ะเขาจะมีเทคนิคนะคะในการเข้าไปตีสนิทกับเด็กนะคะเช่นถ้าเกิดว่าเด็กโตหน่อยก็จะมีออกอุบายชักชวนไปเล่นเกม
อืม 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 เออนี่ไปแน่นอนอ่ะ
ไปเล่นกีฬาอาจจะใช้เงินล่ออะไรอย่างนี้นะคะส่วนถ้าเป็นเด็กเล็กก็เอาขนมหรือว่าเอาของเล่นมาล่อนะคะทำทีเป็นเล่นด้วยหรือว่าเผลอๆก็แบบจูงมือแล้วก็อุ้มขึ้นรถเลย
อืม อ่า อุ้มขึ้นรถไปเลย
นะน่ากลัวจังเลยนะอะแต่จะเป็นใครก็ตามเขาบอกว่าจุดประสงค์ในการลักพาตัวเด็กนะคะนั้นมีเหตุผลหลากหลายคือ1ค่ะนำเด็กไปขายนะคะเช่นนำไปขายกับคนที่ไม่มีโอกาสอยากจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปขาย
เออ อ่า
แต่คนรับซื้อก็แบบน่ากลัวนะ
ยังไงอ่ะ อ้าวไม่เขาอาจจะโกหกไงว่าแบบเนี่ยไปเอามาจากบ้านเด็กกำพร้าอย่างเงี้ย
แล้วจะเราไม่ไปแบบ
ไม่รู้อ่ะก็อยากมีลูกอ่ะ
เด็กกำพร้าเลย นะเขาบอกว่ามีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเลยนะคุณผู้ชม
เอาฉันไปขายเลยทำไมเด็กๆไม่เห็นมีใครมารักฉันเลยฮะ ไปถึงตื่นมาเป็นแบบเป็นลูกแบทพรีทอย่างเงี้ยทำไมอยากเป็นหร้อ
<laughs> น่ากลัวซะขนาดนี้ โอ ยแบดบร
เก๋จะตายเป็นลูกแองเจลิน่าโจลี่ไม่เห็นมีใครลักพาตัวฉันเลย
ีด มาดูข้อที่2ดีกว่าเหตุผลในการลักพาตัวนะคะคือนำเด็กไปเป็นขอทานอันนี้เราเห็นกันบ่อยเยอะมาก
เอออันนี้เยอะอันนี้เยอะ
นะคะมีการนำเด็กไปเป็นขอทานเนี่ยตั้งแต่เด็กทารกนะคะจนถึงเด็กเล็กนะคะแล้วก็เด็กบางคนโชคร้ายอาจนำแบบถูกตัดแขนตัดขาอะไรเงี้ย
มันเป็นหมอเหรอ
<laughs>
อยู่ดีแล้วยังไงฉันจะตายมะ
ก็ไม่ตายห้ามเลือด
หรอน่าสงสารจังข้อสุดท้ายน่ากลัว
นะคะ ข้อสุดท้ายก็บอกว่าเป็นโรคจิตนะคะนิยมรักร่วมเพศกับเด็ก นะต้องการล่อลวงเด็กไปข่มขืนซึ่งเหยื่อเป็นได้ทั้งเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงด้วย
ทำไมไม่ล่อลวงแบบผู้หญิง30-40ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะอาจจะง่ายกว่าล่อลวงเด็กก็ได้นะ
เด็กง่ายกว่าคุณ
เอาเหรอ
ไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่ผู้หญิง 30-40
30-40 นี่มีประสบการณ์มาเยอะแล้ว
มันยังไม่มีแฟนไงมันหาไม่ได้แล้วมันเกินช่วงเวลานั้นไปแล้ว
นั่นไงไม่มีใครต้องการแล้วไง
นี่ มาล่อลวง
นั่นไม่มีใครต้องการแล้วไง
30-40มันจะได้ไม่เป็นปัญหาสังคม
นะคะเรามาดูวิธีป้องกันกันดีกว่าค่ะป้องกันก็บอกว่าสอนเด็กไม่ให้รับของเล่นนะคะจากขนมหรือว่าคนแปลกหน้านะคะแล้วก็สอนเด็กค่ะให้ติดเป็นนิสัยเลยตั้งแต่เด็กเลยว่า
อืม อืม
ขออนุญาตผู้ใหญ่ทุกครั้งเวลาจะไปไหนนะคะแล้วก็สามารถเวลาพาเด็กเล็กไปไหนควรจะจูงมือตลอดเวลาอย่าให้เด็กคลาดสายตาเลยนะคะ
ให้มาบอก ให้มาบอกค่ะ อื มค่ะ
ถือว่าแบบอย่างนี้ต้องแบบนะ
ต้องระวัง
คุณผู้ชมนะคุณผู้ที่เป็นปกครอง
คนเดี๋ยวนี้แปลกๆเยอะนะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆค่ะจากเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ